มาแล้วขอรับ
สวัสดีท่านผู้เจริญ
โลกคือมายาแปลว่าไม่จริงเพราะทุกทุกสิ่ง ปรุงแต่งเป็นภาพลวงตา เพราะธาตุทั้งสี่ปรุงแต่งไปตามเวลา ให้ดูเหมือนว่าคุณค่าสมความเป็นจริง แต่แล้วสุดท้ายหายไปทุกสิ่งผิดหวังอย่างยิ่ง คว้าอะไรก็ไม่ได้มาเหมือนเห็นสายรุ้งที่สวยงามตา แต่พอเข้าหา คว้าอะไรไม่ได้เลย งามเพราะคน คนงามเพราะแต่ง ไม่อยากปรุงแต่งให้ดูสวยงามสดใส ดุจนางเทพีที่สวยดังใจไม่นานเท่าไร ผิวเหี่ยวยังทนไม่ได้เลย อย่าได้หลงยึดติดในมายา เป็นอนิจจาทนทุกข์อนัตตาไม่ได้ ไม่ต้องยึดถือแล้วจะสบายไม่อยากสูญหายจิตสบายเพราะไม่ได้ยินดี อย่าได้หลงยึดติดในมายา เป็นอนิจจาทนทุกข์อนัตตาไม่ได้ไม่ต้องยึดถือแล้วจะสบายไม่อยากสูญหาย จิตสบายเพราะไม่ได้ยินดี อย่าได้หลงยึดติดในมายาเป็นอนิจจาทนทุกข์อนัตตาไม่ได้ไม่ต้องยึดถือแล้วจะสบายไม่อยากสูญหาย จิตสบายเพราะไม่ได้ยินดี เป็นอนิจจา ทนทุกข์อนัตตาไม่ได้ ที่แล้วจะสบายไม่อยากสูญหาย จิตสบายเพราะไม่ได้ยินดี
เพลงนี้ก็พูดต่อจากคราวก่อน คือว่าด้วยเรื่องโลกคือมายา ธรรมชาติเอาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาปรุงแต่งกัน หรือแม้แต่มนุษย์และสัตว์ก็เอาวัตถุธาตุมาปรุงแต่งกัน แล้วเราก็หลงยึดติดในภาพมายาเหล่านั้น เหมือนเราเห็นพยับแดดก็ดี เห็นสายรุ้งก็ดี พอเดินเข้าไปไกลๆมันก็หายไป หรืออย่างสุภาษิต ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง มันก็เป็นมายาที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา ให้หลงรักหลงชอบ แต่ผลสุดท้ายของเหล่านี้ก็เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาทนอยู่ไม่ได้ ถ้าเราพิจารณารู้เข้าใจ ไม่ต้องไปรักไปหลงมันตั้งแต่แรก เมื่อสิ่งที่เป็นมายาดับสลายไป เราก็จะไม่ทุกข์เดือดร้อนอะไร เพราะไม่ได้หลงมันตั้งแต่แรก
วันหนึ่งคล้อยเคลื่อนตามกาลเวลา ไม่เคยคอยทำไม่ว่าเวลาลาไหน ปัจจัยแปรเปลี่ยนนี้จังเรื่อยไปทุกคนไม่ได้เปลี่ยนไปตามหลักอนัตตา ไม่มีอะไรตั้งทนอยู่ได้มีแล้วก็สลายเกิดดับเป็นเรื่องธรรมดา ตามกฎไตรลักษณ์อนิจจัง ทุกขัง อนัตตาก็ธรรมดาของโลกไม่ต้องโศกใจเกิดมาต้องรู้กฎนี้เสียก่อน พระท่านก็สอนกฎนี้มีมาแบบไหน เรียกว่าไตรลักษณ์นั้นเป็นอย่างไรทำความเข้าใจจะได้ไม่มาอาทร รู้แล้วยอมรับใจก็เป็นสุขไม่ต้องด่าทุกข์ก็สุขที่ใจยอมรับ รู้แต่เลิกเริ่มไม่ต้องเสียใจอกหักอีกไม่นานนะอำลาจากโลกนี้ไป รู้มีอะไรต้องทนอยู่ได้มีแล้วก็สลายเกิดดับเป็นเรื่องธรรมดา ตามกฎไตรลักษณ์อนิจจัง ทุกขัง อนัตตากฎธรรมดาของโลกไม่ต้องโศกใจเกิดมาต้องรู้กฎนี้เสียก่อน พระท่านก็สอนกฎนี้มีมาแบบไหน เรียกว่าไตรลักษณ์นั้นเป็นอย่างไรทำความเข้าใจจะได้ไม่มาอาภรณ์ รู้แล้วยอมรับใจก็เป็นสุขไม่ต้องแบกทุกข์เพราะสุขที่ใจยอมรับ รู้ตามเรื่องเราไม่ต้องเสียใจอกหักอีกไม่นานนักอำลาจากโลกนี้ไป รู้แล้วยอมรับใจก็เป็นสุขไม่ต้องแบกทุกข์เพราะสุขที่ใจยอมรับ รู้ตามเรื่องเราไม่ต้องเสียใจอกหักอีกไม่นานนักอำลาจากโลกนี้ไป
เด็กๆ เพลงนี้ว่าด้วยเรื่องอะไร พอจะเข้าใจความหมายไหม
ถ้าไม่มีรักก็ไม่มีทุกข์
โอ้พูดเข้าท่า ไปจำใครมาล่ะ ฮ่าฮ่าเติด เขาว่าวันเดือนคล้อยเคลื่อนตามกาลเวลาเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาของมันไปเรื่อยๆ โลกหมุนไปผลันแปรไปเป็นกฎไตรลักษณ์ กฎพื้นฐานปกติธรรมดาของธรรมชาติ เพราะฉะนั้น อะไรจะเกิดอะไรจะดับ ไม่ต้องไปดีใจเสียใจกับมัน เสียใจมันก็ไม่ได้ฟื้นคืน ดีใจมันก็ไม่ได้ตั้งอยู่คงทนตลอดกาล เราเกิดมาต้องเรียนรู้กฎธรรมชาตินี้ ยอมรับความเป็นจริงของธรรมชาตินี้ ใจเราเป็นกลางไม่ยินดียินร้ายกับการเกิดดับของอะไร ใจว่างสว่างสงบ ก็เย็นสบาย สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ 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 ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์